สวัสดีค่ะข่าวเด่นวันนี้ Online นะคะ วันนี้บอยอยู่กับบางเดชาค่ะ อาจจะถามความรู้สึกในวันนี้ในการมาร่วมงานการกุศลและก็ การเดินแฟชั่นโชว์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้มาในงานการกุศลก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางจัดงานเขาได้เชิญทีมงานผมมา แล้วก็เราก็ได้ร่วมบริจาคไปด้วย แล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้ผู้คนมาเยอะแยะก็ มากมาย แล้วก็ มีการประมูลเครื่องเพชร มีการเดินแฟชั่นโชว์ ก็เพื่อ งานนี้เพื่อ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มอบให้กับ มูลนิธิคนตาบอดที่ไปเรียนภาษาครับผม
ค่ะแล้วก็นี้อยู่นะคะแนะนำตัวหน่อยนะคะนี้
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะโซฟิยาอิ่มละเอียดนะคะจากชมรม MSS วันนี้ได้มางานการกุศลงานให้ของซอบิลาเจมนะคะซึ่งในงานเนี่ยเราก็มีการร่วมแรงร่วมใจนะคะจากเพื่อนต่างศาสนาแล้วก็พวกเราศาสนิกเดียวกันนะคะก็ได้มาร่วมบุญกันนะคะบริจาคให้กับคนตาบอดนะคะทีนี้วันนี้เราเองมาในนามของชมรม MSS มากับท่านประธานที่ปรึกษานะคะเพื่อที่มาร่วมบุญเช่นกันและตัวเราชมรมเราเองก็มีงานบุญเหมือนกันเช่นกันค่ะเราก็จะมีงานเดินวิ่งปั่นนะคะการกุศลเพื่อช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็จะมีงานในวันที่ 17 ธันวานะคะที่บึงหนองบอนค่ะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานกับเราร่วมกุศลด้วยกันนะคะภาพที่เห็นเราจะเห็นว่ารอยยิ้มและน้ำใจมีให้มากที่สุดนะคะในวันนี้แล้วก็คิดว่าในทุกๆงานค่ะเราจะทำให้ดีเราจะแบ่งปันให้มากที่สุดและเราจะช่วยเหลือกันค่ะ
ก็เดี๋ยวขอให้ท่านประธานฝากอะไรไว้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ชักชวนด้วยค่ะ
ครับ ก็ ครับ ครับอยากจะชวนพี่น้องมา ในร่วม งานในเดินวิ่งปั่นการกุศลในครั้งนี้นะครับในวันที่
17 ธันวา
17 ธันวานะครับมาร่วมกันนะครับที่บึงหนองบอนนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ พวกเรานี่ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นี่ก็จะไปช่วยในการกุศลช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
นี่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ